วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที นายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสวนปรุง นำคณะข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมลงนาม ถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และแสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าราชการของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป ณ ศาลาเชียงรุ้งสามัคคีธรรมานุสรณ์ เจ็ดสิบสอง ปี และชั้นหนึ่ง อาคารจิตสันติ โรงพยาบาลสวนปรุง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน